สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ในที่สุดเราก็จะได้ไป
<laughs> cable car ที่ ยาวที่สุดในโลก
cable car แล้วใช่
ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่โคลอสเซียม
เรากำลังเดินไปที่จะไปขึ้น คือสุดท้ายอ่ะมันเหมือนว่าแบบสิทธิ์อ่ะมันให้ขึ้นจริงๆ
ว้าลมแรง
แต่คือแค่ต้องมาก่อน4 โมงแล้ววันถัดไปเขาก็คือแบบให้ขึ้นฟรี
จองให้ เออ
ก็คือเหมือนประหยัดเงินเท่ากับค่าที่พักเลย <laughs> ถูกกว่าค่าที่พักอีกว่าถ้าเขาให้สองสิทธิ์อะเนาะ
เออ เราไม่ได้มาตอนแบบแดดแจ๋แดดเปรี้ยงเลยเนาะ เรามาทีไรเย็นตลอดเลย
เออ
<laughs>
เพราะจริงๆมันก็เทียบเท่ากับแบบประหยัดได้ต้องแบบเกือบ2,000
คนก็
บาทอะไรอย่างนี้นะ
คือก็คุ้มอะ แบบว่าในการที่จะแบบเลื่อนทริปหรือใดๆ
มันคืออันนี้เหรอ
มันก็คือแบบเออเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่ข้ามไปแล้วก็เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่คือถ้าใครตัดสินใจมาเนาะก็คือมาให้ถึงก่อน4 โมงเพื่อจองแล้ววันถัดไปจะได้แบบ ได้ข้าม
ได้ข้ามฟรีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราลองไปแลกก่อนแล้วกัน
ได้ข้ามฟรีแล้วก็ได้ เอาคว้าฟรีปรากฏก็คือเราเข้าไม่ได้
เออเขาให้โชว์พาสปอร์ตอะที่เขาบอกวันนั้นอะ
เออ คือเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนาะ
เดี๋ยวลองเดินไปดูนะคะ
มันคืออันเนี้ยเหรออาดอง
อันดง
อาดอง station
Station นี่ก็คือ รถทัวร์ก็มาแล้วนะทยอยมา
เออโทรมาเยอะอีกแล้วอ่ะเราต้องขึ้นไปพร้อมกับทัวร์แน่เลย
ไม่รู้แฮะโอ้ยคนเยอะเธอ บรรยากาศข้างในเป็นไงไม่รู้อะ วันนี้แต่ที่นี่แบบว่าลมดีตลอด
อืมทะเลเนาะถ้าแดดเปรี้ยงก็พอทน
ถึงแม้แดดจะเปรี้ยง สมก็เป็นเกาะ
อุ้ยเย็น เปิดแอร์เหรอ
<laughs>
เขาให้เรามาที่ information นะครับ
Good morning ได้แล้ว อันนี้คือคนที่พักโรงแรมในโซนนี้น่าจะได้สิ
น่าจะได้หมดเลยแล้วเมื่อกี้เห็นกระดาษสิทธิ์เขาเยอะมากเลยอะ
ใช่ คือไปตรงช่องขายตั๋วแล้วเขาก็บอกว่าให้มาตรง information แล้วก็แจ้งเขาว่าแบบพักโรงแรมจะมา
information เขาก็ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ได้เลยเออเออไป
redeem <laughs> ดูแถวจ้ะ
นี่คือเราเข้าช่องไหนได้อะ
ลองเข้าก่อนนะ xin chào ค่ะ thank you เย
ต้องให้เขาถือ
้ อันนี้คือ green screen มาแล้วตื่นเต้น
มาแล้วมาแล้ว
จ้า อ๋อ โอเค มันไม่หยุดด้วยอ่ะ
ไม่หยุดเนาะ
เออมันไม่หยุดด้วยอ่ะ เข้ามาแล้ว ให้เขารู้สึกเหมือนจูราสสิกพาร์คมา
เราไปดูป้ายไหม
มาแต่นี่คือถือมาด้วยนะจากข้างบน
เหมือนกันปะ เมื่อกี้คือนั่งๆก็คือเหมือนแบบ
อ่าเหมือน
เมาเหมือนกันนะพอมันแกว่งๆ เหมือนกันปะอ๋อรวนใหญ่ไหม
ใช่ตอนนี้ เราอยู่ที่ C1 หรือเปล่า
ไหนวะ อ๋อ you are here
เขาก็จะมีหลายโซนอ่ะเป็นแบบ Aqua Park
ไม่แต่ซันชายก็ดูเหมือนยังไม่เปิดเลยเนาะ <laughs> ถึงว่ามันคืออันนี้เองไง
เออซันชาย
หมายถึงว่าระยะมันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ไกลมากนะเออเออมันไม่ได้ใหญ่มากปะ
ร้านอาหารอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่แบบ เราก็จะเดินมั่วๆก่อนอ่ะเพราะเราก็ไม่แน่ใจ
ถ้าไม่งั้นก็ไปเดินไล่ชมก่อนปะโอ้แต่มันมีร้านอาหารเยอะมากเลยเนาะหมายถึงว่าแบบ
หลายจุด
อ๋อมันก็จะมีเครื่องเล่นอันนี้เหรอ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ roller coaster ที่เป็นไม้อะไรสักอย่างอ่ะ
นี่เหรอ Rolling Timber
เออ
อ๋อแล้วก็ม
แล้วก็สวนน้ำตรงกีลาง
ไอ้แบบเป็นเหมือนขึ้นหอชมมาโดน
โดนัท
อ๋อแต่บางคนเขาเลยไปเล่น
สวนน้ำ
beach ไหมถ้าจะแบบคนที่เขาไม่ได้อยากเล่นสวนน้ำอะแต่เราเล่น beach เมื่อวานแล้วเราก็เลยแบบไปเล่นสวนน้ำดีกว่าปะ
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปดูวิว
มีกาแฟด้วย
ว่าเป็นยังไง เขาอยากกินกาแฟ เดี๋ยวไปดูกันละกันว่ามีอะไรบ้าง
ไปเราไปเดินไล่ชมดีกว่า จะไปไหนก่อน เราต้องเลี้ยวไปทางไหน
ไป เราควรจะไปดูหนึ่ง
ก็คือตรงไปใช่ปะ
ก่อนปะ อุ๊
หนึ่งคืออะไรอะ Aquatopia Main Gate
อ๋อเข้ามานี่งั้นเราไปหนึ่งเราต้องเดินไปหนึ่ง
อ๋อ นึกว่าเผื่อที่เราอยากไปแบบพวก Timber ก่อนเออไม่งั้นไปดูสวนน้ำก่อนเลย
แต่เขาว่าไม่เล่น Timber กลัว
อ๋อโอเคงั้นไปหนึ่ง
แต่จะเดินไปดูลาดเราก่อนไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเข้า Aqua อะไรก็ได้
จริงๆคนเดินไปทางไหนเราก็เดินไปทางนั้น
เขาเดินไปทางโน้นกันอ่ะ
ปลา ปลาปลา
กลัวเวลาที่มันแบบ ลุมถึงกันเยอะๆแล้วตัวมันลอยมากเลยอะแบบลอยแบบดันกันจนเหนือน้ำแบบเออ
เท่าไหร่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 อะ เขตอภัยทานนะคะ ตรงนี้ เรากำลังเดินไป Water Park ตอนนี้เราก็ถึง Aquatopia แล้ว
Gift shop
ไม่รู้มันมีที่ฝากกระเป๋าไหมเนาะ
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาให้เราเข้าปะ
คนมาเกาะก็คือต้องซื้อคู่ปะไม่รู้
อ๋อคือหมายถึงว่ามันแปลว่าหน้างานมันซื้อแยกได้ปะ
น่าจะอย่างนั้นนะ อันนี้เรามาดูกฎกันก่อน
ห้ามใส่กางเกงใน อ๋อ
ไม่ใช่
ห้าม
อ๋อห้ามพก
ห้ามเป็นกางเกงในธรรมดาปะห้ามซิป
อ้าว ติด
เดี๋ยวมันขูดเกี่ยว
ก็คือชุดอื่นอะห้าม
ออกกำลังปกติเอยชุดว่ายน้ำปกติ
ให้ใส่ชุดว่ายน้ำธรรมดา
ถ้าใครมีปัญหาท้องปวดหลัง
ปวดหลัง หรออันนี้คือปวดหลังจริงป่ะอ๋อแบ็คอันนี้
<laughs> มันถึงแบบเป็นพวกแบบเออกระดูกแบบสันหลังอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อแล้ว อันนี้ก็ไม่ควรลงน้ำป่ะอันเนี้ย
<laughs>
ยังไง
ก็เผื่ออยากเปียกอะ
แล้วก็อันนี
ปกติเขาก็ห้าม้อาบน้ำอยู่แล้วป่ะ
เพิ่งผ่าตัดมา ห้ามเอายาลงน้ำห้ามละเมา ประมาณนี้ค่ะเราลองเข้าไปดูกันก่อน
ไป ที่ร้านเยอะนะ
ก็จะมีถ้าใครไม่เอาชุดว่ายน้ำมาก็คือจ้ะ
ซื้อจัดไป
จ้ะ บางคนก็คือมีชุดว่ายน้ำมาซื้อเพิ่ม
ตอนนี้ก็คือซื้อ เออ
จัดไป
แต่ไม่รู้ราคาเลยอะไม่กล้าเข้า
เฮ้ยเขามีล็อกเกอร์
อ๋อ
ไม่รู้ต้องเสียตังค์หรือเปล่านะ
เสียไหมเออ
เราลองเดินไปดูก่อนแล้วทำไมบนเกาะต้องมีแต่สับปะรดด้วยวะ อันนี้เป็นคลื่น สวนสยาม
อ๋อแต่มันมีเวลาเปิดด้วยอ่ะอ๋อเป็นเวลาเวฟ
<laughs> เจ๋ง
ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเล่นแล้วเห็นแล้วอยากเล่นเลย
จะไปเล่นแล้ว
คือเราไม่ได้เอา GoPro มาก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วแหละ
ใช่
เราก็จะไปเล่นของเราเดี๋ยวไปฝากของแล้วก็ยาว
ของเราแหละ ใช่
เจอกันอีกที ตอนไหนไม่รู้
ตอนกลับ อาจจะตอนกิน
ตอนขึ้นเคเบิลตอนกิน
เออ
เราจะกินที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวเดินหาร้านร้านเยอะนะ
ถ้าดูราคาแล้วไม่ถูกใจก็คงไม่กินปะ
ก็อาจจะกลับไปกินที่นู่น ไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตอนนี้เรามาที่ Kissing Beach แล้วนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์กำลังจะตก คนก็จะเยอะเป็นพิเศษ เขาอยากถ่ายรูปตรงนี้
ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนมันจะอยู่รวมในแพ็กเกจที่เราได้จากของฟรีจากที่โรงแรมอะ เหมือนมันบว
เขาก็จะเขียนไว้เลยว่ามันจะมีค่าเข้าแบบไปกับ
กให้เนาะ
cable car ค่าเข้าสวนน้ำแล้วก็ค่าเข้า Kissing Beach
เออ ถือว่าคุ้มมากเลยเนาะสำหรับแบบว่า
Kissing Bridge เออ
ถ้าใครที่มานอนแถวนี้ก็ใช้ตรงนี้คุ้มดีไม่ต้องจองใน
ใช่
Google มาอีกต้อง
เป็นโรงแรมในเครือโซนเนี้ยเขาก็คือให้หมด
เออ ให้หมดแล้วมั้งคิดว่า
ใช่ เพราะว่าเขาก็คือแค่ถามว่าแบบพักที่โรงแรมใช่ไหม <laughs> แค่นั้น ไม่ได้บอกชื่อโรงแรมอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย
อืม เหมือนเพราะว่าเขามี list รายชื่ออยู่แล้วอะแต่ก็คือใครแต่ต้องใช้ภายใน1
ใช่
วันนะ ต้องใช้ภายในวันเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่เครื่องเล่นอะไรก็คือภายในวันเดียว
ต้องเป็น ต้องเป็น same day
เขาก็คือปึกปึกไป ก็นี้ก็เดินไปจนถึงจุดตรงกลางนู้น
โอเค
ก็เดี๋ยวเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง วิวสวยมาก สวัสดีอีกรอบค่ะ ตอนนี้เรามานั่งหาอะไรกินกันตรง
ตรงข้างบน
เหมือน night market
Night Market Bazaar มันใช้คำว่าชื่อบาซ่าอะไรก็ไม่รู้ว่าเออ
ของ Sunset แล้วกัน เอออะไรสักอย่าง คือเมื่อกี้ไป Sunset เอ้ย Kissing Bridge มา
Kissing Bridge
เราก็เดินเข้าไปจนถึงจุดที่มัน Kissing แล้วแหละ แต่ตอนที่เดินจนถึงจุดข้างบน มันก็คือไม่
มันก็คนเยอะแล้วมันไม่ค่อยเห็นอะไร
ได้แบบ มันไม่เห็นอะ ต้องลงมาตรงฝั่งที่แบบ
จริงๆลงมาฝั่งข้างหน้าดีกว่าเออเออ
มองขึ้นไปได้อะไรเงี้ย คือคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีแบบว่า โทรศัพท์ ให้ญาติตัวเอง
ถ่ายรูปด้วยว่ากูถือ
ยืนแล้วก็แบบ
ไม่แต่คือแต่ถ้าเอาจริงๆว่าสมมติว่าแบบถ้าจะให้ยืนคนละฝั่งอะคือเดินอ้อมไกลมากเลยนะ
ใช่ไม่ใช่น้อยๆก็ต้อง
แบบอีกคนนึงเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วแบบเหมือนเพื่อมาแบบเพื่อเหมือนแบบอยากจะท้าถ่ายจับมือหรืออะไร
มีความพยายาม เออ
คือบอกเลยว่าไกลมากเลยนะ
เออ แล้วพอมันมีคนยืนเยอะๆอะมันจะไม่เด่น
ใช่ใช่คน
เพราะว่าทุกคนจะตัวเท่ากันทั้งหมด
ก็ตอนเราไปยืนก็คือแบบโหสุ่มเป็นร้อยอะ
อืมใช่
ฝั่งละร้อย
แต่เขาก็ยังชอบกันนะหมายถึงว่ามันก็สวยเพราะมัน
เออก็ดีก็ดีเฮ้ยแต่มันสวยมันสวย
ตอนแบบพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้ก็ประมาณสัก5
เออ
โมง6 โมงก็มา standby แถวนี้แหละ
ก็คือแนะนำนะถ้าเพราะสมมติว่าถ้าเราแบบมา ในโซนของที่พักอยู่แล้วมันเข้าฟรี
อืม
แต่เราก็
เขา ให้สิทธิ์เอู้อ
ไม่ร ว่าค่าใช้จ่ายแยกมันคิดแยกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะหรือมันอาจจะไม่มีเนาะเออ
ของที่อื่นไม่รู้ แต่คือที่พักเราอะถ้า Times Corner ที่เรามาอันเนี้ยนะ คือเขาให้สิทธิ์ว่าแบบ cable car ไปกับสวนน้ำเกมในสวนน้ำแล้วก็ขึ้น
ส่วนน้ำแล้วก็เออก็คือเล่นได้หมด
Kissing Bridge ได
Kissing Beach ได้ใช่
้ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ตอนที่ไปแลกตั๋วอะคือเขาก็พูดอยู่แล้วว่าแบบมาพักโรงแรมใช่ไหม ก็คือแสดงว่ามันก็คงเป็นโรงแรมโซนเนี้ยแหละ
ใช่ใช่เขาก็มีจดเลยใช่สบายใช่ใช่เลยคิดว่าแบบ
เออที่จองมา
เลยเดาว่าโรงแรมโซนแถวเนี้ยน่าจะได้สิทธิ์เกือบหมด
ให้สิทธิ์ แต่ต้องมาก่อน4 โมงเย็นเพื่อให้เขา confirm สิทธิ์
แต่ก็ไม่แต่ไอ้4 โมงเย็นน่ะก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะของเราไหมแต่คิดว่า
ของเราหรือเปล่าใช่ใช่เข้าใจ
ก็น่าจะคล้ายๆกันก็น่าจะแบบ4
คือเพื่อ confirm สิทธิ์ว่าพรุ่งนี้จะมีลูกค้าจากโรงแรมเข้าอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งชื่อเราไป
โมง เข้านะเออ ใช่ใช่
เออ ก็คือแบบไม่ยากไม่ยากง่ายมากสะดวก
ดีก็คือคุ้มมากคือแบบว่า800 1,000ก็คือมีอ่ะเพราะอย่างของเรามันเป็นห้องพิเศษแบบ
อืม
ซีวิวมันก็เหมือนพันกว่าบาท
sea view พันกว่าบาท
1,200หรอมัน
คือมันคุ้มเพราะมันได้ข้ามไปจริงๆนะคือจริงๆเพิ่งมารู้หน้างานเหมือนกันว่าแบบข้ามได้
บวกแวตนิดหน่อยใช่แล้วคือ ใช่คือตอนแรกคือโชคดีมากที่แบบตอนแรกตัดสินใจว่าแบบตอนแรกก็ว่าจะกดกรุ๊ปมาเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะเห็นมัน
เลิศ ราคามันก็คือรวมแพ็คมาแล้วอ่ะ
ต้องเห็นมันเหมือนมันต้อง กดจองล่วงหน้ามันไม่ใช่ว่าแบ่บถ้าสมมติเราจะเล่นวันนี้แล้วเรากดจองอ่ะมันก็ไม่ให้
ใช มันไม่ได้
เออ
แล้วเราก็ยังไม่มั่นใจเรื่อง walk in เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ สุดท้ายเราก็เลยเผื่อวันมาเยอะแต่สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าโชคดี
ที่เขาบอก <laughs> เออ
ที่เขาบอกแล้วกลายเป็นว่าเราก็คือได้เท่ากับเราได้ข้ามฟรีได้ไป
ได้สิทธิ์ใช่
Kissing Bridge ฟรี
ใช่ใช่ใช่
แต่คือตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีไอ้ที่เป็นการแสดง
ตอนประมาณ5 โมง6
แต่ว่าราคา
โมง
ไอ้ยหมายถึงว่าเออของ
อ๋อ ไอ Kiss of the Sea
Kissing มันมีการแสดงประมาณ 6 โมงเย็น
เออเออเออ
แล้วมันจะมีการแสดงที่เป็น โชว์ตรงที่มันเป็นตรงนั้นอ่ะ
Kiss of the Sea
มันเรียกว่าอะไรก็ ไม่รู้อ่ะเออเออตรงนั้นน่ะ
Opera House เหมือน Opera House
ราคามันสูงเราเลยไม่ได้เข้าแบบพันพันพันเคอ่ะ ล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่ ประมาณล้าน
สองคนก็ 2 ล้าน
สองคน 2 ล้านอะไรเงี้ยแต่
มันก็โดนแบบ3,000อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่เอา
มันเยอะมันเยอะ เราก็คือยังไม่เอา เพราะเราเห็นพลุแล้วจาก
พอเราแบบ เออคือเราเห็นพลุจากห้องอ่ะจริงๆจริงๆมันชะโงกดูได้นะถ้าใครอยากดูแค่พลุอ่ะที่ไม่ใช่การแสดงที่แบบเป็นเหมือนคน
ที่พักเราชะโงก แอบดู ยืนแถวริมน้ำอ่ะพอจะเห็นพอจะเห็น
เออที่ไม่ใช่คนแสดงอ่ะ
ใช่
แต่จริงๆเลยสงสัยว่าคนที่ยืนตรง Kissing Bridge อ่ะก็คือรอดูตรงนั้นได้เลยเปล่าวะเขาจะไม่น่าไล่เปล่าวะแต่ว่ามันไกลกันมากเฉย3 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้ แต่ 3 ทุ่มอ่ะ เออ มันนานมากเนาะ
ห่างกันมากอ่ะเออ
คือจริงๆอ่ะเขาก็ควรจะปิดเพราะว่าเขาเสียเงินจากฝั่งนี้เขาก็ควรจะปิดป่ะ
ก็ถูกไม่ควรให้สิทธิ์คนที่มาดู Kissing Bridge เนาะก็คงใช่เออ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดินกลับไปก็เห็นแหละ เออแล้วก็คือเหมือนวันเนี้ยที่สวนน้ำก็คือดีมากดีมากแบบดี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 ตั้งแต่แบบนั่งเคเบิลไปอะไรเงี้ยคือก็เลยแบบ happy มาก ก็คือแบบว่าพอนั่งเคเบิลลงไปก็อย่างที่เราเห็นเนาะคือมันก็สะดวกสบายยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วคือเราอ่ะก็คือแบบพาชมไปแล้วเครื่องเล่นแหละก็มีเยอะ
อืม
วันเนี้ยเราก็ ครั้งแบบแรกๆเลยที่แบบว่าได้ลองแบบสไลเดอร์สวนน้ำ
คือถ้าไม่นับใช้คำว่าอะไรดีวะสมัยนั้นนี่คือแบบ เด็กเด็กประถมมัธยมเหรอ
สวนสยามแหละ ประเทศเรามันได้แค่สวนสยาม
ที่เขาแบบพาไปค่ายอะไรเงี้ย
เออคือเขาก็เคยไปแค่แบบตอนเด็กแต่ว่าก็คือเล่นแต่ไอ้ลอยลอยไม่ได้เล่นเพราะว่ากลัว
ก็คือไม่ได้เล่น ก็คือมันก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
ก็เล่นแต่ไอ้ลอยลอยแบบนอนบนห่วงยางแล้วก็ลอยไปตามแบบกระแสน้ำวนนะ
อืม
เออแต่ครั้งเนี้ยก็คือแบบลองตัดสินใจเล่นเพราะว่าเครื่องมันแบบน่าเล่น
ใหม่ไหม
ใหม่
มันดูใหม่ดูปลอดภัยคนน้อยเออ
คนน้อย ไม่ต้องรอคิวแค่แบบลากห่วงยางขึ้นไป
แต่จริงๆปัญหาเรื่องใหญ่คือเรื่องคนน้อยเนาะสำหรับเขาอะ
เรื่องคนน้อย
เพราะบางทีตอนที่เมื่อก่อนเคยไปอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบรอต่อคิวแบบครึ่งวันเพื่อเล่นได้อันเดียวเงี้ยมันไม่ไหวเนาะ
มันต่อคิว 10 นาที 10นาทีก็รู้สึกนานแล้วนะใช่
ไปทำอย่างอื่นปะ
อันนี้ก็คือเหมือนลองเล่นไปสองอันแล้วก็แบบ สนุกมากแบบสนุกชอบที่นี่คือแบบว่า friendly กับ family แบบครอบครัวมากๆวัยรุ่นก็เล่นได้อะไรเงี้ย
Family มาก จริงๆใครพามาถ้าไม่ติดเรื่องแบบพวกค่าเครื่องอ่ะ
อืม
ก็คือคุ้มมากเลยอ่ะเพราะแบบเสียค่าที่พักแค่แบบ1,000เราคือจบ
อืม แต่เขาก็มีบินตรงนะมีบินตรงอยู่บางที่บางที่
มันก็คงมีแต่แค่แบบอาจจะต้องดูเฉยๆว่าอาจจะยากกว่าเฉย
ต้องดูแบบเที่ยวบินมันอาจจะไม่เยอะ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะเขามีบินตรงก็สะดวกคือฝรั่งอะเยอะมากเลยอะแล้วคนเกาหลีนี่คือแบบ
จริงจริง เยอะมาก
เยอะมากแล้วตอนข้ามไปเราเสียแค่ค่าล็อกเกอร์เนาะ
ล็อกเกอร์
เราก็เลือกที่จะแบบ
ล็อกเกอร์เล็กล็อกเกอร์ใหญ่
เออเราก็แบบไม่เท่าไหร่อ่ะเออราคาประมาณแบบ
ไม่กี่บาท 50 100บาทมันถึงว่าแบบเออ
60K อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คืนเงินปะมันเท่ากับประมาณ
ใช่
40K
ไอ้60 60 เพราะเราให้ไป80
เอา60 พอเราจ่าย 80อ่า
เออเพราะเราจ่าย80เพราะว่าค่าเช่าอะมัน60
อ่าอ่า
แต่ 60ก็คือทั้งวันเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ อยู่ไปตั้งแต่รอบแรกเช้ากับ5 โมงเย็น
แล้วก็คือเออแล้วก็ 20K เขาให้เพิ่มแล้วเดี๋ยวเขาให้คืนตอนที่คืนนาฬิกาเขาก็จะให้เป็น
เออ ใช่ใช่ใช่นาฬิกาเป็น wristband แปะโค้ดมาคือล็อกเกอร์เนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาลห้องน้ำมีจำนวนมากมายมหาศาลประมาณแบบ 30ห้องอะ
wristband ปกติเออ ดี หรูแต่ก็คือแบบ แต่ก็เอาแบบผ้าขนหนูสบู่มาด้วยถ้าจะอาบน้ำอะไรเงี้ย
สบู่มาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารองรับคนเยอะพอสมควร
แต่คือ จากสภาพแดดก็คือเดินแบบ5 นาทีก็คือแบบสนิทเลยสนิทเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านได้เลย
จริง ทากันแดด เยอะๆดูหน้า
โปโป แดงแขน
คือแดงหมดเลยอะแบบแดง2
เห็นปะวะ
วันเนี้ยตั้งแต่ Starfish อะ
แขนแบบแดงเออ
คือแบบเราก็สู้ชีวิตอยู่นะเออแต่
โหดขี่มอไซค์เป็นชั่วโมงก็คงแดงแหละ
ที่นี่แดดแรงจริงจริงแบบจริง
ถ้าใครมาเช่ามอไซค์ก็อย่าพลาดแบบพวกผมละกันว่าเอา
ปอก
อุปกรณ์กันแดดมาด้วย
แขน ไอโมง
ไอเราก็คือแบบพลาดไงไม่ได้คิดถึงเซ็งเลย
ผ้าบับ เออแต่นี้ก็คือแบบก็ happy happy มาก
happy ดีสนุก
ใช
ถ้าท่าน่นับเหมาแล้วทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่โอเคมาก
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็คือเราก็แบบหิวมื้อดึกก็เลยมานั่งแวะกินก๋วยเตี๋ยว
เออเมื่อตอนบ่ายก็คือกลับมาก็ไปกินร้านโน้นมาไม่พอ
มัน เป็นเหมือน เออ ตอนคือสุดท้ายเราก็คือตัดสินใจว่าแบบอาหารที่นู่นไม่โอเคเราก็เลยกลับมากินตรงนู้นเนาะ
ดิบ เออ
แต่ว่าพอดีกินตรงนั้นมาประมาณ3-4 โมงแล้วก็คือเดินแป๊บเดียวก็คือแบบ
ก็หิวแล้วอะ
หิวแล้ว ก็เลยแบบ
หิวเร็วมากก็มาซื้อบะหมี่เกี๊ยว
มากิน เออ
บะหมี่หมูแดง
บะหมี่หมูแดง
ของร้านที่แบบว่าตรงนี้
ราคาก็ไม่น่าเกลียดมาก 50K
ไม่น่าเกลียดคือราคาเท่าร้านอาหาร
ราคาดีนะชามใหญ่ หมูแดง
ที่โฮจิมินห์แหละ พอๆกันแต่ที่โฮจิมินห์
รสชาติไม่เหมือนบ้านเรามากเลยนะ
บะหมี่เกี๊ยวมากเลยอะ
แบบบะหมี่น้ำใสอะเออ
หมูแดงอะแต่เขาใส่ไก่กับหมูแดงไก่ก็คือสไลด์มาเหมือนข้าวมันไก่อะงงๆเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องงงเลยรสชาติคือข้าวมันไก่เลยเอาไปโปะข้าวมันก็คือใช่เลย
เออก็เลยแบบงงๆ
ถ้าลองกินไง มันคือไก่
แต่เส้นน่ะมันจะหนากว่าเส้นบะหมี่ไข่บ้านเรา
ต้ม ไก่ต้มธรรมดาเลยอะ
คือเส้นมันหนากว่า
แบบ ไก่ต้มไก่ต้ม
อืม ผักไป ออกข้าว
ไก่ต้ม เอออยากกินข้าวมันไก่
อืม
<laughs> กินอาหาร Vietnam กินผักจนแบบ
น่าดีนะสุขภาพดี แต่เดี๋ยวเราอะเล็งขนมหวานไว้
ใช่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายเห็นร้านขนมหวานนะแบบเหมือนมาที่นี่แล้วยังไม่เห็นขนมหวานของที่นี่เลยอะแต่มันดูหน้าตาคล้ายบ้านเราเหมือนกันนะเออเออ
อืม มันเป็น feel เฉาก๊วยลอดช่องมากเลยอะอืม
ก็เดี๋ยว
อืม
ถ้าไปถ่ายของกินต่อ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว
อืม
เศร้าจังเลยหมดแล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวเที่ยวบินเช้าถ้าทัน จะไปกินพิซซ่า
ใช่ที่เก็บตก
เพราะมันปิดวันนั้นมันปิด
เก็บตก เก็บตกที่พลาดที่โฮจิมินห์
อืมถ้าทันนะ
ถ้าทันนะแต่ถ้าไม่ทันก็คือจบคลิปนี้ก็คือจบตรงนี้เลย
อืม อืมใช่ถ้าเจอกันร้านพิซซ่าก็คือทัน
ไม่ก็คือไม่ได้ ถ้าทันแต่ถ้าไม่เจอกับร้านพิซซ่าก็คือคลิปนี้ก็คือจบแล้วทริป Vietnam
ก็คือจะเห็นแค่ขนม
เออแล้วก็คือเลิกแล้ว
อืมใช่แหละขอไปกินแล้วค่ะ
บ๊ายบาย มาแล้วขนม มันใช้คำว่าอะไรนะ traditional tofu Vietnam Vietnam tofu traditional
เต้าหู้ นี่ไง
เออ แล้วคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนเขาตักเต้าหู้ให้แต่เต้าหวยอ่ะเหมือนกับของเราเลยเหมือนเป็นก้อนๆแข็งๆอ่ะแล้วเขาก็บวกบวกบวกแต่เขาถ่ายไม่ทันไม่ได้ถ่าย
มันเป็นเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ อ่า
แต่คือเหมือนอันนี้เขาก็แบบเหมือนเขาใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
น้ำขิงอะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่มาก
แล้วอันนี้คือมันเหมือนแบบบวกแบบอีก 5K คือเหมือนแบบ ได้เอาท็อปปิ้งทุกอย่างอะเขาเลยเหมือนตัก
อ่ะดู
ท็อปปิ้งมาให้เฉยๆอ่ะมันก็คงเป็นท็อปปิ้งแบบน้ำเต้าหู้น้ำขนมทั่วไปปะ
เอออันนี้ก็เหมือนเฉาก๊วยเลยเนาะแต่ไม่รู้ใช่อันนี้เฉาก๊วยปะ
เออ ไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วก็แมงลัก
หน้าตาเหมือนไข่เยี่ยวมา เออ
ประมาณนั้นเจลลี่อะไรเงี้ย
แล้วอันนี้อร่อยไหม
มันเป็นเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอะแล้วเขาไม่รู้ว่าอันนี้คือต้องตักไปใส่น้ำเต้าหู้เหรอ
หมายถึงว่าแบบกินด้วยกันปะ
เอออย่างเงี้ย
ได้ไหมอ่ะ
อืม มันเหมือนมีกลิ่นน้ำขิงด้วยอะ
มันขาเบี้ยว หรอในเต้าหู้เหรอ
ในทุกอย่าง
หรอ เอออันนี้ก็ใส่ว่ะกลิ่นขิงหึ่งเลย
นี่เฉาก๊วย
เออเฉาก๊วยหูก้อนเริ่มเลยนะ เฮ้ยติดกันระวังกระเด็น เฉาก๊วยเหมือนบ้านเราปะ
โบมา <gasps> ไม่รู้อ่ะ
แล้วอันนี้มันรสชาติเป็นไงแล้วเราลองกินด้วยกันยัง
ให้เราลองชิมอันนี้ดิ แบบ เจ้าช่องกับเต้าหู้ งงปะ เหมือนน้ำเต้าหู้ใส่เต้าหวย แล้วก็ใส่
ใส่น้ำขิง
น้ำขิงแล้วก็ใส่ น้ำแข็งใส แบบของที่ใส่ในน้ำแข็งใสเครื่องน้ำแข็งใสอ่ะเออ
เครื่องน้ำหวานเออเออเออ ก็คือ
งง
ร้านน้ำเต้าหู้อะแหละแล้วเอามาผสมกันทุกอย่าง หรือกูแค่สั่งผิดเองวะ อร่อยไหม
ไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่เฉาก๊วยอ่ะ มันใช่เฉาก๊วยแหละ แต่หมายถึงว่ามันเป็นเหมือนพวกวุ้นหวานๆที่เคยกินในร้านน้ำเด็กๆเลยอ่ะ
ตลก อืม
เหมือนพวกวุ้นแคะอ่ะแต่เป็นแบบเฉาก๊วยหน่อยอ่ะมันเลยเหมือนออกหวานๆวุ้นๆอ่ะ ให้เราเข้าใจเขาปะ
ถามว่ากินได้ไหมกินได้
กินได้นะกินได้
แต่ไม่รู้ว่ากินยังไงมากกว่า
เราเข้าใจอะไรผิดปะแต่เขาให้มาแค่นี้อ่ะ
คอนเซปต์อะเออ ก็คงเขาคงให้มาเทกันเฉยๆป่ะ
ก็คงต้องกินอย่างนี้แหละเออ
ก็เหมือนบางคนเขากินเปล่าๆเขาอาจจะหมายถึงน้ำเต้าหู้ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเอาท็อปปิ้งทั้งหมดก็เท่ากับว่าเหมือนน้ำเต้าหู้ใส่ท็อปปิ้ง
เราก็คือใส่เครื่อง ทุกอย่างเฉยๆใช่ใช่
เฉยๆเราก็แค่เอามันมารวมกัน แหละ ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
โอเค ไม่แต่ก็กินได้ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
ถ้าใครมาก็ลองได้ไม่แย่ไม่แย่
ถ้างงนิดหน่อยก็กินได้
แค่งงเออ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  ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยควันขโมงเลย ร้อนนะ
อืม
Thank you.
Thank you
We have honey for chicken style.
น้องนิ่ม
เขาให้แบบพับกลางปะพับแบบ
อย่างเงี้ย
เออ
อืม